จังหวัดท่านพรสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ได้มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนและเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับและนอกจากนั้น ก็ได้มีการพร่องระบายน้ำเตรียมรับมวลน้ำที่จะมาจากอิทธิพลของพายุโนอึลเนี่ยนะครับและโดยเฉพาะขออนุญาตกราบเรียนครับว่าเราได้มีการความเตรียมความพร้อมไว้ตั้งแต่ ซึ่งทราบว่า นะครับพายุลูกดังกล่าวนั้นนะครับจะส่งผลกระทบ ต่อจังหวัดสกลนครของเรานะครับในช่วงพีคสุดก็คือในช่วงเวลา ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาของวันนี้นะครับไปจนถึงเวลา ตีสี่ของวันพรุ่งนี้คือวันที่สิบเก้านะครับซึ่งจะส่งฝนตกหนักถึงหนักมากในเขตหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะตอนบนของจังหวัดสกลนครของเรานะครับอำเภอเมืองอำเภอโคกศรีสุพรรณเต่างอยพรรณานิคมนะครับเพราะฉะนั้นจึงอยากจะแจ้งเตือนยังพี่น้องประชาชนในภาพรวมนะครับทั้ง สิบแปด อำเภอนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หมู่บ้านนะครับพี่น้องประชาชนได้ตระหนักรู้นะครับในการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ได้มีการสั่งการในที่ประชุมนะครับเมื่อวานก็หนึ่งเลยก็คือมอบหมายให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสกลนครเนี่ยจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ขึ้นที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสกลนครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นศูนย์ประสานงานการติดตามสถานการณ์การให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับโดยบูรณาการสนธิกำลังจากทุกภาคส่วนนะครับทั้งพลเรือนทหารตำรวจรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเอกชนอปพรจิตอาสาพระราชทานตลอดจนมูลนิธิและอาสาสมัครต่างๆนะครับให้พร้อมออกไปเผชิญเหตุให้การช่วยเหลือพี่น้องได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสองครับก็มอบหมายให้ปภจังหวัดฝ่ายเลขาประสานไปยังหน่วยงานภาคีเครือข่ายนะครับได้แก่ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ดสกลนคร องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเทศบาลนครสกลนคร มณฑลทหารบกที่ยี่สิบเก้า ตชดสองสาม นะครับตลอดจนหน่วยงานภาคีเครือข่ายได้มีการรวมกำลังยุทโธปกรณ์นะครับไว้ที่ศาลากลางจังหวัดสกลนครแห่งนี้ซึ่งบ่ายสามก็จะมีการรวมพลยุทโธปกรณ์นะครับเสร็จสิ้นเพื่อพร้อมที่จะออกไปเผชิญเหตุให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกรณีหากมีสถานการณ์เกิดขึ้นหรือมีการรายงานเหตุด่วนสาธารณภัยเข้ามาหรือ การร้องขอรับการช่วยเหลือจากอำเภอต่างๆในส่วนนี้นะครับ และในเขตเศรษฐกิจเทศบาลนครสกลนครนะครับได้มอบหมายทางเทศบาลนครสกลนครนะครับได้สำรวจตรวจสอบนะครับได้มีการรีเช็คเอ็กซเรย์ในเรื่องของเครื่องสูบน้ำนะครับโดยเฉพาะสองจุดนะครับจุดที่ตั้งสถานีหนองสนมและก็สถานีบำบัดน้ำเสียนะครับว่ายังสามารถใช้การได้ดีอยู่หรือไม่อย่างไรซึ่งท่านโกมุตถีคัฒนานนท์นะครับนายกเทศมนตรีนครสกลนครนั้นก็ได้สั่ง กองที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เช้าที่ผ่านมานะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีจุดล่อแหลมสุ่มเสี่ยงนะครับที่จะนำมวลน้ำออกจากในเขตเทศบาลนครสกลนครของเรานะครับก็ถนนข้างๆห้างสรรพสินค้าแมคโครนะครับในส่วนนี้ก็มอบหมายให้ศูนย์เขตเจ็ดนำเครื่องสูบน้ำไป standby เอาไว้เกิดน้ำท่วมครั้งก็สามารถสูบลงไปยังหนองหานของเราได้และก็คูมักเสืออีกจุดหนึ่งนะครับที่จะสามารถดึงน้ำออกจากบริเวณเขตตัวเมืองของสกลนครของเรานะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังประสานไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสกลนครประปาโทรศัพท์รวมถึงหน่วยงานสังกัดกระทรวงคมนาคมแขวงทางหลวงสกลนครที่หนึ่งที่สองแขวงทางหลวงชนบทนะครับได้จัดเตรียมสรรพกำลังกำลังพลเอาไว้เพื่อการประสานนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเฉพาะในช่วงของคืนนี้แหละนะครับจากสี่ทุ่มถึงตีสี่นะครับและขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนนะครับถ้าหากไม่มีความจำเป็นก็ขอให้พักพิงอยู่ที่บ้านพักอาศัยนะครับพอจะได้สัญจรไปมานะครับซึ่งเนื่องจากในห่วงนี้นะครับก็ก็คาดว่าสกลนครเราจะเป็นศูนย์กลางของพายุนะครับส่วนมากก็จะนำมาซึ่งลมแรงนะครับความรุนแรงนั้นก็จะเทียบเท่ากับพายุโพดุลเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งปีที่แล้วนั้นนะครับนำมาซึ่งวาตภัยขึ้นอย่างรุนแรงที่เขตเทศบาลตำบลเหล่าปอแดงนะครับอำเภอเมืองและก็ทางพลนาแก้วบ้านเรือนพี่น้องประชาชนเสียหายไปกว่าสามร้อยหลังคาเรือนนะครับก็ขออนุญาตเตือนพี่น้องประชาชนอย่างนั้นนะครับสำหรับสายด่วนนะครับก็หนึ่งเจ็ดแปดสี่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับและก็อีก สองเบอร์เลยนะครับที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสกลนครแห่งนี้นะครับผมเองก็จะมาอยู่บัญชาการนะครับวอร์รูมด้วยตัวเองนะครับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงจากนี้ไปก็ได้แก่ ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง